สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูจอยละอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูไม่ได้มาคนเดียวนะคะ คุณครูมีคุณครูอ๋อ
ค่ะ
มาช่วยคุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆนะคะ กิจกรรมมีชื่อว่าตบมือ ตบอก ตบไหล่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะร้องแล้วก็ทำท่าให้เด็กๆดูก่อนนะคะ มือมือมือ
มือมือมือ
ตบอกตบมือตบมือตบไหล่
ตบอกตบมือตบมือตบไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไป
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 ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
เอาละค่ะเดี๋ยวมาทำกับพร้อมกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเล่นแบบสองคนนะคะ เด็กๆสามารถเอาไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เริ่มจากหันหน้าเข้าหากันก่อนนะคะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ เดี๋ยวเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป
ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
เอาละค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกไหมคะกิจกรรมนี้ เด็กๆอย่าลืมเอาไปฝึกหัดเล่นนะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ